สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับผมสู้ทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับรถอีแตน คันนี้นะครับจะเป็นอีแตนล้อเดียวนะครับ อีแตน4ล้อนะครับมีโฟมีเกียร์สโลนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะรีวิวคร่าวๆนะครับ อันนี้จะเป็นนะครับขนาดนะครับกว้าง1.60 เมตรนะครับยาว2.70 เมตรนะครับตัวนี้2.70 เมตรจะเป็นพื้นเรียบนะครับนี่ สำหรับบรรทุกเลยนะครับ เรื่องแหนบเรื่องยางกับเสริมมายัง แน่นหนานะครับแหนบนี่มีแหนบแล้วพร้อมบรรทุกแล้วนะครับแต่ก็มีสโลลูกนึงนะครับ ลูกก็ผมประมาณว่า 3L นะครับตัวนี้ คิดว่านะครับเพราะว่ามันใหญ่ใหญ่มันใหญ่ดีนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ล้อยางก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ สำหรับคันซีนะครับคันซีจะเป็นเหล็กรางน้ำนะครับ4นิ้วนะครับทับรางอีก5นิ้วนะครับ ตัวนี้ นะครับเบรกเป็นเบรกน้ำมันนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ นี่มี อย่างก็หลังคาพร้อมนะครับหลังคา มีหลังคาพร้อมใช้งานเลยนะครับ ตัวนี้ นี่เป็นพวงมาลัยนะครับหมุนนะครับ แล้วก็ระบบไฟระบบยังก็เดินไฟให้แล้วนะครับ นี่ ไฟติดแล้วนะครับ ไฟติดตลอดแล้วนะครับนี่ สำหรับเครื่องนะครับ เครื่องนี้จะเป็นเครื่อง RT 11แรงนะครับก็ติดง่ายนะครับ เดี๋ยวจะ เทสลองขับไปเบิ้งนะครับคร่าวๆนะครับตัวนี้ จะเอาใส่ขาตั้งกล้องก่อนนะครับ ชุบ เดี๋ยว สักครู่นะครับนี่ ประมาณนี้นะครับจะสตาร์ทเครื่อง ลองขับไปเบิ้งนะครับ โอเค ขาเกียร์นะครับ นี่นะครับสำหรับระบบฟืนระบบไฟก็ต่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ระบบเกียร์จะเป็นระบบเกียร์สายนะครับ เกียร์สาย ระบบเกียร์จะมีอยู่ห้าหกเกียร์นะครับ ห้าเกียร์เดินหน้าหกเกียร์ถอยหลังนะครับ นี่จะเป็นสโลว์นะครับ ตัวนี้ แตะไปหน้าจะเป็นสโลว์แตะไปหลังจะเป็นธรรมดานะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นนะครับ ระบบกุญแจนะครับ นี่กับกุญแจนะครับ เปิดปิด เปิดปิดไฟนะครับ อันนี้จะเป็นไฟถอยนะครับ ตัวนี้ นี่ไฟสูงต่ำแตรไฟเลี้ยวนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ตัวนี้เดินไฟให้เรียบร้อยแล้ว เอาไปกับพร้อมใช้งานเลยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าแล่นแล่นแล่นดีนะครับแล่นมอนเลยนะครับ ตัวนี้ ขับง่ายพร้อมนะครับ ตัวนี้ คันนี้ราคานะครับอยู่ที่ 95,000 บาทนะครับ พร้อมเครื่อง ถ้าเบาเครื่องก็อยู่ประมาณ70,000กว่าบาทนะครับ ตัวนี้มีสโลว์พร้อม ไฟติดหมดแล้วนะครับ นี่สโลว์ก็มี พร้อมบรรทุกเลยนะครับ ผม สำหรับลูกค้าใดสนใจก็แวะเข้ามาได้นะครับ ที่ ตั้งร้านนะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านหนองแวงนะครับตำบลหนองแวงนะครับอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับ สำหรับเบอร์โทรติดต่อนะครับ 0883586228 นะครับ ร้านทรัพย์รุ่งโรจน์ยินดีให้บริการครับ